สวัสดีครับ ค่ำๆของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ไม่ได้เอามาให้ โอ้ย ตัวยาวละ ฟุต ฟุตกว่าละ นู่นดูไกลๆนู่นเลยครับ นี่ครับที่เก่าเวลาเดิม มาแล้ว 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 คู่ที่แล้วนี่ ชอบว่ายคู่กัน คู่นี้ไม่ยอมว่ายใกล้กันเลย สันนิษฐานว่าน่าจะเป็น น่าจะตัวผู้ทั้งคู่ครับ โดดหน่อย โดดหน่อย โอ้ ดุขึ้นเยอะเลย โดด โดดโชว์หน่อย อื้อหือ เรียบร้อย อืม อีกตัวไม่ ไม่เจอเลยนะครับ อีกตัวหนึ่ง ไม่มาใกล้เลย จะกินสองตัวเลยเนี่ย อือหือ โดดสูงใช้ได้ทีเดียว เอาไหม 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 โดด โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้ เรียบร้อย